สวัสดีครับ BasketBros ครับ
ครับผมพี่รักเจ้าเก่าคร
แม็กซ์ครับ
ับ
กลับมาสตูอีกแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ คือผมไม่แน่ใจทาง YouTube รู้หรือยังเนาะว่าช่วงที่หายไปคือผมมีปัญหาสุขภาพ
เออ
ก็เลยไม่สามารถ test รองเท้าหรือว่าอะไรใด ๆ ได้
เป็นโรคร้าย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ร้ายขนาดนั้น
ไม่อะไร
แต่ก็อยู่ในภาวะวิกฤตนะครับก็
เออ แต่หมอเขาบอกว่ากินยาตามอาการก็อยู่ได้นาน
ไม่ใช่ <laughs> พี่ก็พูดเดี๋ยวคนเข้าใจผิด
เอา
หนำซ้ำเสือกติดโควิดอีก
เออ
<laughs> เลยไปกันใหญ่เลยเรื่องนะฮะหายไปนานมากนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็กลับมาวันนี้เราก็จะมี ไม่ใช่ performance review เนาะเพราะตามที่ผมบอกว่าผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดนึง
ครับผม
นะครับ แต่ว่าเป็น review จากการสวมใส่ ก็เกือบเกือบ performance แหละ เพราะว่าผมก็ใส่เดินในชีวิตประจำวันแบบ
อืม
นานกว่า performance อีก
ก็ จะเห็นว่าแม็กชอบถ่ายรูป แล้วก็ลงในเพจว่าไปขิงที่ห้างนู้นห้างนี้
คู่นี้แหละ <laughs> อ่ะก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแล้วกันว่า LeBron 20 เป็นอย่างไรบ้างหลังใส่แล้ว
เออ ครับ ครับผม
นะครับ เป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นจากกล่องก่อนเลยนะครับ ในหลาย ๆ ปีหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ากล่อง LeBron มันก็เป็นแค่กล่องแบบ flip top ธรรมดา
เออใช่ใช่ไม่ค่อยเป็นกล่องลิ้นชักเท่าไหร่
ใช่ไหม แต่ปีนี้เขากลับมาเป็นกล่องลิ้นชักแล้ว
ครับ ก็มันจะดูพรีเมียมขึ้น
นะ พรีเมียมขึ้นหลาย ๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบไอตัว
ใช่
print screen ที่หน้ากล่อง
คือจริงจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเป็นกล่องลิ้นชักอยู่นะ
ใช่ LeBron เป็นกล่องลิ้นชักมา
ใช่ครับ
โดย เกือบตลอด
อืม
จนกระทั่งมา LeBron 14 15 ที่ไม่ใช่กล่องลิ้นชัก
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวหน้ากล่องเนาะเขาก็จะมีแบบเป็นปริ้นเงิน
อืม
ที่สัญลักษณ์ต่างๆ แล้วลูกเล่นของเขาเนี่ยมันก็คืออยู่ที่ด้านหลังก็คือเป็นแบบตัว
เป็น
X 2 ตัวฉลุไว้
อืม อ๋อใช่ต้องมองมุม
คือเป็นเลข 20
ต้องมองมุมข้างๆนี้จะเห็น
ใช่ เนี่ยต้องหมุนให้ดูอย่างนี้เป็นเลข 20 นะครับแล้วก็ตัวกล่องข้างในเป็นสีชมพู
อ่าฮะ อ่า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 
เพราะคอนเซปต์ของเขามันคือ Pink Diamond นะฮะปีนี้
อ่าฮะ
แล้วก็ที่เราไม่ค่อยเห็นกันคือไอ้ตรงนี้
อืม
ไอ้ตรงที่ดึงออกมาเป็นสีชมพูปกติมันจะเป็นสีดำสีเงิน
รูมันเหรอ ครับ ปกติเป็นสีอ่าใช่จะเป็นสีพื้นๆทั่วไป
ใช่ถูกต้อง
ขาวดำเงินอะไรประมาณนี้
ซึ่งรายละเอียดบนหน้ากล่องเนี่ยผมก็ไม่พูดแล้วกัน
หรือ
เพราะมันแบบหาได้ง่ายๆทั่วไปว่าแบบ
อืมฮึ
มันคืออะไรเนาะ
ครับ
มาดูรองเท้านะครับ ก็ นี่
นี่
คือถ้าใครที่ติดตามเราอยู่ใน Facebook เนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่
อืม
คือสีเนี้ยมันยังไม่ออกวางขายจริงเนาะณวันที่เราถ่ายเนี่ย
ครับ
นะครับ
ก็ยังไม่มี
มันก็ยังไม่มี
ยังไม่มี
มันถูกดับชื่อเนาะอย่างไม่เป็นทางการว่า
อืม
Violet Frost
ครับ
นะครับ ตัว สีเนี้ยมันถูกหลุดวางขาย
อืม
วันที่ 15 กันยา
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะกำหนดขายมันคือ 15 ตุลามั้งแต่ถูกเลื่อนไปแล้วนะ
ใช่ใช่แล้วรู้สึกว่ามันจะแค่วันเดียวมันก็ถูกถอดออกไปเลย
2 ชั่วโมง ใช่ มันหลุดที่ Finish Line กับ
อ่าฮะ
อีกเจ้าหนึ่งคือ JD Sport ที่อเมริกา
ครับก็คือใครไปตามกดที่หลังคือไม่ทันละ
นะครับ ใช่ มี
หายไปจาก สารระบบตอนนั้นเลย
ใช่ 2 ชั่วโมง ซึ่งกดทัน
ครับ
<laughs> นะครับ แล้วก็ได้มา เรามี live unboxing ไปแล้วเนาะตั้งแต่วันแรกที่ได้
ครับ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาใส่เดินยับเลยดูจาก insole ที่เอ้ยดูจาก
อืม
outsole ที่แบบเละเทะมาก
จะเห็นว่ามันสกปรกอ่ะ
<laughs> ผมใส่เดินแบบ
คือปกติถ้าเราใส่ในยิมอะนะพื้นจะไม่เป็น
เละอะ ใช่จะไม่ค่อยดำ
คราบ จะไม่ดำแต่ถ้าไปใส่ข้างนอกเนี่ยมันซึ่งมันอะไรบ้างก็ไม่รู้
ใช่
ที่เราต้องเหยียบย่ำอะนะฮะ
ผมก็
ก็ดำสกปรกอย่างนี้นะฮะ
ใส่สยับเลยอะ
อ่าอ่าใส่ใคร
<laughs> ใส่รองเท้าเดินสยับนะฮะ
อ๋อ นึกว่าอัดอั้นออกมาใส่ซะยับเลย
<laughs> ไม่ใช่ อ่ะก็ตัว LeBron 20 นะครับเขาโปรโมทว่ามันเป็นรองเท้าที่เบาที่สุดในลาย LeBron
อืม
ซึ่งจริง
ต้องบอกว่าในลาย LeBron นะ
ในลาย LeBron ใช่
อ่าฮะ
ซึ่งจริงนะครับ น้ำหนัก average ของคู่นี้จริงๆ มันจะอยู่ราวๆ Kobe 5 Proto
อืมอืม
นะครับ ก็ถ้าใครเคยจับ Kobe 5 Proto ก็จะรู้ว่า มันไม่ได้หนัก ถ้าเทียบกับรองเท้ารุ่นใหม่ก็ราวๆ Kyrie Infinity
อ่าประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ย เขามีการใช้ element ของ LeBron ยุคเก่าๆ เข้ามาค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nike Sphere ที่อยู่ตรงรอบช่วง sock liner ตรงนี้
จะบอกอยู่ว่ากูเห็นครั้งแรกต้องบอกว่าผมเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะณตอนถ่ายเทปนึกถึงจริงๆ LeBron 2
ใช่ ใช่ มันมาจาก LeBron 2 Nike Sphere แล้วก็มาจาก
ใช่
Air Zoom Gen ด้วย
เรากะว่าเราจะพูดในเทปอยู่ซึ่งแม็กเปิดออกมาเลยพี่ก็เลยเออไม่ต้องพูดละ
<laughs>
<laughs> ใจตรงกันเป๊ะเลย
มันคือเทคโนโลยี Nike Sphere ที่ถูกใช้มาแล้ว
ครับ นี่
ใน LeBron รุ่นแรกก็คือ Air Zoom Generation และ LeBron 2
ซูมเจนเนี่ยผมไม่ได้ใส่ผมอาจจะไม่คุ้นแต่ผมไปคุ้น LeBron 2เพราะผมใส่อยู่ ครั้งซึ่งมันใช่เลยตัวเนี้ย
นั่นแหละ ใช่
ครับ
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่รอบ sock liner นะแต่ว่ามันมีอยู่ใต้ลิ้นรองเท้าด้วย
ครับ อืม
ที่เป็น Nike Sphere เหมือนกัน
ครับผม
นะครับที่ผมอธิบายว่ามันดียังไงมันทำอะไรนะครับ
อืมอืม
แล้วก็มีแบบพวกอย่าง Carbon Fiber Shank Plate อย่างเงี้ย
อืม
ที่มาจาก
นี่
LeBron 5หรือว่ารูปLeBron James ที่เป็น Dunkman
อ่า
นะครับที่ส้นเนี่ยก็มาจาก LeBron 16 นะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ส่วนเลยที่แบบ เขาหยิบยกมาเรื่องราวประวัติของ
อือฮึ
LeBron เนี่ย
ครับ
ตลอด 20 ปีนะครับ อ่ะ เรามาว่ากันเรื่อง traction ก่อน
เออ
หนึบ <laughs> ไม่รู้พูดคำไหนเลยแต่หนึบหนึบมากๆ ผมเคยมีพูดไว้ในเทปลูก้าว่าอาจจะเป็นรองเท้าจอแดนที่หนึบที่สุดในปีนี้
อือฮึ อืม
แต่ว่า ถ้าของ Nike อ่ะ ไม่มีอะไรเกิน LeBron ละปีนี้
อือฮึ
บอกเลยว่า traction โหดหินสัสๆคือดีมากๆ
ครับ
ขนาดแบบใส่เดินในห้างอ่ะ
อ่าฮะ
ผมมีสะดุดอ่ะ
เออ
เออเพราะว่ามันหนึบจริง
ทำไม อ๋อนึกว่าใครเขาเอาของมาไว้เกะกะอะไรอย่างนี้
ๆไม่ใช่ช่วงนี้คนหมั่นไส้เยอะเลย
อ๋อใช่ <laughs> เรียกมันไส้เรียกรังเกียจ
เออ <laughs> ก็ หนึบมากๆนะครับสำหรับผมคิดว่าถ้าเล่นใน
<laughs> ครับ
court indoor มันจะหนึบแบบโหดสัตว์เลย
ต้องบอกว่าตอนนี้รองเท้า LeBron 20นะยังไม่มีวางจำหน่ายในประเทศไทย
มีขึ้นเว็บแล้วแต่ก็เป็นเว็บทิป
แล้ว ขึ้นแบบ ใช่
อืม
ซึ่งตอนนี้คือเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆณปัจจุบันนี้นะ
ใช่แต่ก็มีหลายคนใส่แล้วเพราะว่าก็
ครับ
pre กันมานะแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ
ใช่ใช่ส่วนเป็น pre-order ก่อน
ทุกคนคงไม่มีใครปฏิเสธว่า LeBron 20 ไม่หนึบ นะครับ ก็ถ้าเล่น indoor หนึบแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเล่น
ครับผม
outdoor เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวยางอ่ะคือมันค่อนข้างมีความอ่อนนุ่ม
ครับ
มากๆ แล้วก็ลายอ่ะมันห่าง ถ้าเอาไปเล่น outdoor มีสิทธิ์ที่มันจะหักง่ายมาก
อืม ใช่ใช่
นะครับ ต่อให้เป็น XDR หรืออะไรก็ตามอ่ะมันก็หัก
ครับ
ดังนั้นตัวนี้ ถ้าจะรีด performance เอ้ยรีด performance มันจริงๆอ่ะ ควรจะไปเล่นใน indoor เท่านั้นนะ
อ่าฮะ
outdoor ก็เล่นได้แหละ ถ้าใจถึงพอ
อ่าอ่าใช่
อ่ะเอางี้แล้วกัน
<laughs> ถ้าใจถึงกับราคา
เออ
ไม่ว่าคุณจะได้มาราคาไหนก็ตามเถอะราคาป้ายก็ยังสูงเลย
ใช่
<laughs> สูงเลยไม่ใช่ก็ยังสูงสูงเลย
<laughs> ราคาป้ายเข้าไทยก็ 7,200โอเค
ใช่ครับว่าไทย7,200
ถัดมาที่ cushion นะครับระบบรองรับแรงกระแทก
ครับ อ่าฮะ
หลายๆคนรู้ว่าระบบ setup ของ LeBron เนี่ย แม่งคือ top tier จนบางทีแบบมนุษย์ธรรมดาใส่ไม่ได้
อืม
นะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ย ด้วยความที่คอนเซปต์หลักของเขาคือเขาทำมาเพื่อ next generation นักกีฬารุ่นถัดไปเหมือนอย่างเช่น
ครับ
อย่างรุ่นเราเงี้ย เราก็จะอินกับ Kobe ถูกปะ
อืม
เออหลายๆ
ประมาณนั้น
คนก็จะแบบโหใส่รองเท้าโคบี้
ค่อนข้างชอบ Kobe กัน
อ่า
นะก็คือก็เป็นรองเท้าที่ทุกคนตามหากันดีกว่า
ใช่ แต่ว่ารุ่นหลังจากเราล่ะ
อ่าฮะ
ใช่ป่ะ เขาก็จะโตมากับ LeBron แล้ว
อ่า
ดังนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นคอนเซปต์คล้ายๆกัน
อ่า ครับ
ว่าทุกคนก็จะใส่ LeBron อะไรอย่างนี้
ครับ
ดังนั้น setup เนี่ยเขาจะทำมาให้มันแบบทุกคนใส่ได้มากขึ้น
อือฮึ
นะไม่ได้require ว่าต้องน้ำหนักตัวเท่านี้ ต้องเล่น play อย่างนี้อะไรเงี้ย
อืมครับ
เออ cushion setup ของตัวนี้ก็จะมีเป็นหน้าเท้าเป็นZoom Turbo นะครับ วางติดเท้าเลย
Zoom Turbo เนี่ย <laughs> พี่เห็นมาจากไคลี่นะพวกตระกูลไคลี่แล้วก็ไม่เห็นอีกเลยนะ
ใช่ใช่ มาจาก Kyrie 5
เออแล้วก็จะหายไป
Zoom Turbo Zoom Turbo เนี่ยเต็มหน้าเท้านะครับ ก็คือเท่านี้เลยเป็นแผ่นใหญ่ๆวางแล้วก็อยู่ติดใต้ฝ่าเท้าเรา
อือฮึ
แล้วก็ ตรง midsole เนี่ยเป็น Cushlon ทั้งชิ้นเลย
อืม
นะครับ แล้วก็ตรงส้นมีซูมอีกก้อนหนึ่งวางติดพื้น
ต้องบอกว่ามันเป็น cushion ที่นิ่มนิ่มนิ่มมากเหมือนกันนะ
เมื่อกี้พี่รักใส่อยู่
ใช่เมื่อกี้ผมใส่ on feet อยู่นะกดนิดเดียวเองยุบ รู้สึกว่าผมไม่ต้องออกแรงเยอะ
ใช่ จะพูดอะไรลืมเลย
อืม
ซูม
อืมอืม
อีกก้อนหนึ่ง
ครับ
ที่ส้นเท้าก็คือเต็มฝ่าเท้าอีกนะครับ วางติดพื้น มีความหนาประมาณ 1.3 เซนนะฮะหนาสัสๆก็เรียกได้ว่าเป็น setup ที่ใครก็ใส่ได้
อืม
นะครับ ไม่ได้require ว่าต้องน้ำหนักตัวเยอะนะ แล้วก็ เป็น setup ที่ใส่สบาย
ครับ
มากๆนะครับ ขนาดใส่เดินธรรมดา ผมยังรู้สึกเลยว่า ช่วงหน้าเท้าอะแม่งมีแรงแบบ ดีดแบบดึงๆกลับมาจาก Zoom Turbo ที่มันอยู่ติดเท้าเราเลยอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็ตรงส้นเนี่ย ถ้า คนน้ำหนักเยอะอย่างผมตอนใส่อะ ผมจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจมนิดนึง
อืม อืม
ด้วยความที่Cushlon มันนุ่มอยู่แล้ว
ใช่
และเสือกมีซูมหนาๆอยู่ใต้เท้าอีก
อย่างที่พี่บอกอะขนาดพี่เบาๆพี่กดนิดเดียวก็ยุบแล้วอะ
เออ ก็เลย สำหรับผมอะผมอาจจะรู้สึกว่ามัน ยวบไปนิดนึง
อ่าอ่า
เออ
พอน้ำหนักทิ้งลงมาเยอะหน่อย
ใช่ แต่ว่าถ้าด้วยตอนที่เราเล่นบาสส่วนมากเราเล่นหน้าเท้าไง
อ่า ครับ
มันก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับ แต่ว่าที่พี่รักลองใส่เมื่อกี้ก็รู้สึกนุ่มใช่ไหม
นุ่มนุ่มอยู่ฮะ
สบายไหมตัวนี้ใส่
ยังตอบไม่ได้ ต้อง
พอแค่ใส่ถ่ายเทปเฉย
ใช่เพราะใส่ไทยเดียวเฉยยังไม่ได้ใส่เล่นแต่ถามว่าพี่อยากใส่ในการเล่นไหมอยากใส่นะ
ๆ
ใช่มันเป็นรองเท้า LeBron อีกรุ่นหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากใส่
มันนุ่มแบบเนี่ยนั่งกดแม่งก็แบบยุบแล้วอะ
ครับ อือฮึ
ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยนะครับ ดังนั้น cushion setup ตัวนี้ <coughs> ผมรู้สึกว่า มันใส่ได้กับทุกคน
อืม
นะครับ เป็นเรื่องใหม่เลยสำหรับ LeBron มากๆนะฮะ
<laughs> ใช่
เราจะได้feel ที่ว่าหน้าเท้าเนี่ยมีแรงตอบสนองดี ชัดเจนแน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่ช่วงส้นเท้าเป็นต้นไป ถ้าคนน้ำหนักไม่มากเนี่ยก็จะรู้สึกนุ่มสบายกำลังดี
อืม อ่าฮะ
นะครับ แต่ถ้าคนน้ำหนักมากอย่างผมอาจจะรู้สึกว่ามัน จมจมยวบยวบนิดนึง
จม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 อ่า
ครับ แต่เรื่องแรงตอบสนองตรงส้นเนี่ยผมยังไม่แน่ใจ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ลงสนามจริงๆ อย่างที่บอก
ฮะ
นะครับ
แต่ก็อยากมาถ่าย review
เออ แต่ว่าอยากถ่าย
<laughs> อยากมาถ่าย review ว่านี่กระเสือกกระสนมากเลยเนี่ยโอ้โห
เหงาไง <laughs> อยู่บ้านมานาน
เหงา
<laughs> เออ อ่ะ ถัดมาที่เรื่องของsupport lockdown
ครับ
นะครับ support lockdown ของ LeBron ตัวนี้ ผมว่ามันดูธรรมดามาก ดูไม่มีอะไร
ก็เมื่อกี้ <laughs> พี่เป็นคนใส่เองก็รู้สึกว่ามันก็ดึงเชือกปกติเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ
แต่ พอใส่แล้วเรารู้สึกไหมว่ามันแบบล็อกดาวน์มันไอ้นี่มากๆเลยอะ มัน แน่นหนาแล้วก็รู้สึกแบบ secure เวลาที่แบบเราดึงเชือกอะ รู้สึกปะ
ถามพี่เหรออ๋อเออก็รู้สึกอยู่
เออ
ก็นึกว่าคุยกับกล้อง
<laughs> ไม่ใช่ อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องใส่ให้ตรงไซส์แล้วก็เล่นอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่มีเหมือนกัน
ถูก เออ
ผมแค่บอกว่าผมก็อยากใส่แต่ผมยังไม่มีเหมือนกัน
คือผมอะรู้สึกเลยว่า LeBron ตัวเนี้ย มันน่าแปลกใจตรงที่ล็อกดาวน์มันดีแบบ มันดีมากๆขัดกับความธรรมดาของมันอะคือปกติ
ครับ
LeBron มันจะต้องมีระบบนู่นนั่นนี่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าใช่ใช่ ระบบคือจัดเต็มอ่ะ
เออ
มีอะไรในปีนั้นที่ใหม่ๆคือเขามักจะใส่มาใน LeBron อ่าใช่
ยัดมาใน LeBron หมด แต่ตัวเนี้ย ระบบโคตรง่ายเลยไม่มีอะไรเลย
ครับ
แต่แม่งล็อกดาวน์ดีชิบหาย ผมก็เลยมาดูว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร สุดท้ายอ่ะมันมาจากไอ้รูเชือกอันนี้ รูสุดท้ายนี่ รูอันนี้
อ่าฮะอ่าอ่า
เออ คือไอ้อันเนี้ยมันจะอยู่ตรงข้อเท้าเราพอดี
อ๋อตัวนี้มันใช่ใช่ใช่มันจะอยู่ข้างในด้วยนะ
ใช่ มันถูกซ่อนอยู่ข้างใน
ใช่ครับ
และตรงข้อเท้าเราพอดีที่แบบพอดึงปุ๊บไอเนี่ยมันจะกดลงมาอย่างนี้เลย
อืม
มันก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบโอ้โห
เนี่ย
เฮ้ยมันล็อกดีจังวะ
เป็นรูเดียวที่
ซ่อนอยู่
ซ่อนอยู่แล้วก็ส่งผลอย่างดีเยี่ยม
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ <laughs> เฮ้ยทำไมมันคิดมาดีจังวะ
อ่าฮะ
เออ และนอกจากนี้นะครับ เขาก็ยังมีแบบไอ้พวก guard rail ที่อยู่ด้านข้างเนี่ย ข้างนอกตรงเนี้ย
อืม
เออ ขึ้นมาทำหน้าที่เหมือนแบบเอาไว้เวลากันไม่ให้เท้าเราสะบัดออก
อันนี้ก็มีออริเกอร์นิดๆไม่หนามาก
นะครับ ใช่ ไม่ได้เหมือนรุ่นอื่นๆ
เออ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีแบบขอบเนี่ยไล่มาอยู่ข้างในทั้งหมดด้วย
ครับ
นะครับ ก็ เวลาใส่ก็รู้สึกมั่นใจอะ ที่จะเล่น เนาะแล้วก็นอกจากนี้ช่วงกลางเท้าเขาก็มี shank plate เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่ผมบอก
อืม จริงๆยังไม่ค่อยได้เห็นในรองเท้าของ
นะครับ
LeBron เลยนะคาร์บอนตัวเนี้ย
หายไปนานมาก
ส่วนใหญ่เราไปชินตากับจอแดน
อืม
จอแดนที่เป็นซีรีส์ด้วย
ใช่ จอแดนคาร์บอนไฟเบอร์ก็หายไปนานเหมือนกันนะเพิ่งกลับมาตอน
ครับ
37
ครับ
ก็ นั่นแหละครับ รวมๆแล้ว support lockdown ผมรู้สึกว่าดีค่อนข้างมั่นใจ
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ที่ ประทับใจก็คือเรื่อง materials
อืม
นะครับ materials ของ LeBron 20
นี่หรอ
เราอาจจะดูว่ามันธรรมดาไม่มีอะไรเลย
ใช่เหมือนเอากระสอบมาทำ
เออ แต่ว่าพอ
กระสอบมาย้อมสีอะไรเงี้ยก็มาเย็บเย็บเย็บ
<laughs> ได้จับของจริงอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างพรีเมียมนะ รายละเอียดของเขาแบบดีอ่ะ เริ่มจาก upper เนาะ upper เนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการ
ใช่ ก็
แต่ว่ามันคล้ายๆกับ
เรียกเหมือนพี่ก็ได้เป็นกระสอบเนี้ยเอากระสอบมาทำ
ถุย มันเหมือนจะเป็น Battle Knit รุ่นใหม่ แล้วกัน
<laughs> เออ
นะ
ไม่รู้สิ
คื
เรียกอย่างนั้นก็ได้มั้ง
อตัว upper เขาอะมันเป็นเหมือนเอาด้ายผสมกับพลาสติกเนาะมาสานกัน
อืม
ก็อาจจะดูเหมือนด้ายกระสอบ
ใช่ใช่ใช่ แต่มันมีใยที่เป็นพลาสติกอยู่นะ
ใช่
เนี่ยถ้ามองดีๆนะ
ถ้าเกิดว่าดูดีๆอ่ะเราก็จะเห็นว่ามันแบบเป็นเส้นๆซึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ มัน
ตอนใส่เล่นมัน support เรื่องล็อกดาวน์อยู่นะ
ครับ
ด้วยความที่แน่นหนาของมันแต่มันไม่ได้ เรียกว่าอะไรวะ มันแน่นหนาแต่มันไม่ได้หนักอ่ะ
อืม เนี่ยเห็นไหมกดนะเหมือนพวกนิด
ใช่ <coughs> ก็ อันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกพรีเมียมนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็มี element อื่นๆ อย่างเช่น ไอ้รูร้อยเชือกรูสุดท้ายที่ทำเป็นแบบเหล็กขึ้นมา
อ่าเนี่ยเหรอ
มี lace lock
ใช่ อันนี้ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้อันนี้สวย ตรง lace lock ตัวเนี้ย
แล้วก็ ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ย
ตรงลิ้นไม่ค่อยชอบว่ะต้องบอกตรงๆว่า
นี่คือหนัง Tumbler Leather นะ
ไม่พี่ไม่ชอบไอ้โฟมตรงเนี้ยรู้สึกว่าทำไมมึงไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกพี่นะ
อย่าไปจิกมันดิ อ๋อ มันเป็นคอนเซปต์ของเขา
เออ
คือถ้าเก็บอะผมก็ว่ามันก็ดูธรรมดาไง
เออ อ่าฮะ
แต่ว่าอันเนี้ย <coughs> ไม่ใช่
เขาลืมมั้ง
upper ที่ผมชอบอะคือด้านนอกมันเป็นหนัง Tumbler Leather ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วข้างในอะมันก็เป็น neoprene
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาเปิดให้เห็นเลยว่ามันเป็นฟองน้ำ
อ่าฮะ
เป็นโฟมฟองน้ำที่บุมา
อันนี้ อันนี้คือตั้งใจใช่ไหมไม่ได้ลืมนะ
ไม่ลืม
เอาไป
ซึ่งเราจะเห็นเลยว่ามันหนามากๆไอ้โฟมฟองน้ำอันเนี้ย
ใช่ใช่
คือในลิ้นชิ้นเดียวอ่ะเขามีวัสดุประกอบถึง3ชิ้น
ครับ อืม
ก็คือ neoprene ข้างในทำให้ใส่รู้สึกสบาย
ครับ
ข้างนอกก็เป็นตัว Tumbler Leather ที่เป็น Premium Material
อืม
และชั้นกลางก็เป็นโฟมที่ ให้มันอยู่ทรง
ครับ
นอกจากนี้ไอ้พวกเรื่องดีไซน์ต่างๆอ่ะอย่างเช่นความต่อเนื่องของเส้นสีเหลืองเนี่ย
อืม
แม่งสวยมาก ถ้าใครได้เห็นของจริงได้จับของจริงนะจะรู้เลยว่าแบบ มันลงตัว
เส้นอย่างเงี้ยพี่นึกถึงอะไรป่ะ รองเท้าบางรุ่นที่จะเป็น reflect ถ้าออกสีไหนมาเป็น
อ๋อ
reflect นะแม่งโคตรสวยเลยนะ
ใช่
เพราะมันจะได้กลิ่นไอพวกรองเท้ายุค
ก็จริง
90 ใช่ฮะ
90 ก็ตัวเนี้ยไอ้เส้นสีเหลืองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ connect แบบจากหน้าไปท้ายนะแต่มัน connect กับตรงลิ้นด้วยมันเลยทำให้รู้สึกว่า รองเท้าอันนี้แบบมันถูกดีไซน์มาแบบคือมันคิดเยอะมากๆให้มันดูแบบ
อืม
simple แต่มีอะไรอะ
ครับ
นะแล้วก็มีไอ้ swoosh ที่มีหางออกมา
เพื่อ นี่กูเขียนเล่นอยู่ประจำเนี่ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เป็นดีไซน์
เป็นดีไซน์
ก็ material โดยรวมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึง Nike Sphere นะ
อ่าอ่า
คือแค่ upper ข้างนอกอะผมก็ว่ามันก็แบบพรีเมียมแล้วอะพวกหนังพวกอะไรพวกนี้ที่เอามาใช้นะผมพอใจมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัว Nike Sphere นะครับ เป็นอะไรที่ใส่แล้วฟิน <laughs> ใส่แล้วสบาย
ตัวนี้คือแม่ง
มากๆนะครับ
ชอบจริงๆ
เออ
ชอบมาตั้งแต่ LeBron 2ละ
คือ Nike Sphere เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีเก่า
อืม
แต่มันถูกเอามาใช้ใหม่
อืม
คือข้างในอ่ะมันก็จะเป็นบุฟองน้ำแหละแต่เป็นฟองน้ำแบบรูๆซึ่งไอ้ฟองน้ำรูๆพวกเนี้ยมันจะโมเข้ากับเท้าเรา
อืมอืม ใช่
เมื่อมีความร้อนและมีเหงื่อความชื้น
ครับมันก็จะอมไว้
นะครับมันก็จะ แล้วมันก็จะเหม็นหน่อยนั่นคือข้อเสียอันนี้พูดจริง
<laughs>
คือมันอาจจะอมเหงื่อถ้าเกิดใครที่ใส่รองถุงเท้าแบบโนโชอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่า
นะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นอ่ะมันก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยเพราะมันเป็นแบบรูๆระบายเหงื่อออกอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ ใส่แล้วค่อนข้างฟินรู้สึกกระชับนะครับแล้วก็นอกจากไอ้ตรง sock liner ที่ผมบอกอ่ะมันยังมีแบบใต้ลิ้นรองเท้าด้วย
อ่า
ที่เอาไว้แบบระบายความร้อนให้มันขึ้นมานะครับก็ รวมๆแล้วพอใจนะครับคือส่วนหนึ่งด้วยความติ่งอีกส่วนหนึ่งด้วยความดีของรองเท้ามันนั่นแหละ
อ่า อีกอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันได้แบบรองเท้าโบราณโบราณขึ้นมานะเป็นพวก laser cut พวกนี้
เออใช่
อ่า
น้องๆรุ่นนี้อาจจะแบบไม่ว้าวกับเรื่อง laser cut แต่ว่าถ้าเป็นคนยุคเราอะ
ใช่ คือ โอ้ยแม่งแบบ
จะว้าวกับมันมาก
ไอ้ มันไม่ใช่ลายที่แบบ พิมพ์ลงไป
ๆเออมันใช้เลเซอร์ในการทำให้เกิดลาย
เนี่ยเออใช่ เขาเรียก laser cut เนี่ย
เออ
นึกถึงจอแดน20สมัยก่อนเลย
ใช่ตัวแรกที่ใช้ laser cut
ที่เป็นตัวโลตัวโลใช่เป็นตัวโลโอ้ยทั้งคู่เลยนะโคตรสวยเลย
อืม เออ
laser cut ทั้งคู่
ครับก็นั่นแหละครับคือ LeBron 20 ให้กล่าวโดยสรุปเลย
อ๋อ
เป็นรองเท้าที่ควรมี
ควรมีนะฮะ
ในปีนี้เลย
<laughs> ผมว่าทุกคน คาดหวังกับตัวนี้พอสมควรนะนักบาสในบ้านเรานะ
กระแสดี
กระแสดีมากๆเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเป็นข้อ
อืม
low
เออ
เป็น low cut ลงมาซึ่งรองเท้าตัว ปกติของ LeBron เนี่ยไม่มีนะ
ใช่เป็นตัวหลัก
ตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ Zoom Gen มาเรื่อยๆเลย
เป็นตัวหลักตัวแรกที่เป็นโลนะครับ LeBron 20
ไม่มีนะ อืมใช่ครับ ทีนี้พี่เลยนึกถึงว่าถ้ามันออก LeBron 20 โลมันจะเป็นยังไงวะ <laughs> เพราะนี่มันก็ low อยู่แล้วไง
พี่เห็น 18ป่ะ
คือ
LeBron 18ก็โลป่ะ
เออ มันก็ไม่ low มากนะแต่ว่ามันก็ตัดข้อออกมาหน่อยหนึ่งเออ
อ่า แล้วมันก็จะมี LeBron 18 Low อีก
เออ
<laughs> ผมว่าแม่งก็ทรงเดียวกันอะ เออก็ กล่าวโดยสรุปว่าเป็นรองเท้าที่ควรมี
ครับ
นะครับก็คุ้มราคามากๆสำหรับ performance ที่เราได้
อืม
จากคู่นี้แล้วก็ความทนทานที่เราจะได้ด้วย
ครับ อืม
นะครับในเรื่องไซส์เนี่ยผมใส่เผื่อมาครึ่งเบอร์แล้วผมก็แนะนำว่าคนเท้าบานก็ควรเผื่อไปครึ่งเบอร์เหมือนกัน นะครับในขณะที่ LeBron
อืม
9 LeBron 18 ผมสามารถใส่
อืม
10.5 ได้ไม่มีปัญหา
ตรงเบอร์ได้
แต่ว่าตัวนี้ผมคิดว่าคุณเผื่อ
อืม
นะครับสำหรับคนเท้าบานแต่ว่าถ้าคนเท้าเรียวธรรมดาก็ใส่ตรงไซส์ได้
ครับ ก็อดใจรออีกหน่อยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ราคาป้าย เดี๋ยวร้านในไทยนะฮะทุกร้านก็จะมีเข้ามาก็จะมีที่ไหนบ้างนะแม็ก
มี I am 24/7
อ่า
นะครับที่สยามเซ็นเตอร์
ครับผม
แล้วก็มีที่ Slammers แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือที่ Hoop
ฮูป
Thailand
ครับฮูปก็ย้ายไปอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่แล้ว
นะครับ Hoop Station ใช่ชั้น M ก็แวะไปเยี่ยมเยือนกันได้
ครับผม ครับผมรองเท้าเยอะรองเท้าเยอะ
นะครับ เหมาะกับตำแหน่งไหนใส่ได้ทุกตำแหน่งครับ
อ่า
ตัวนี้
ลุม
<laughs> ไม่
เขา บอกอยู่แล้วว่าทำไหมสำหรับทุกคนใส่ได้
ใช่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าใครใส่ก็ได้ใครใส่ก็ประทับใจ
สังเกตตอนเนี้ย AD อ่ะ เ
แอนโทนีเดวิส
เดวิสมาใส่ LeBron 20แล้วนะ
ใช่
ซึ่งปกติก็จะใส่แต่พวกKobe
ถูกต้อง
ใช่ Kobe 5 ชอบใส่
ก็หลายๆคนก็มาใส่ LeBron 20
ใช่ครับ
อยู่นะฮะก็
ก็จะรู้สึกแปลกตาขึ้นมานิดนึงเพราะว่าปกติเขาพวกนั้นเขาจะแบบ
โคบี้
นิยมอะไรเออ
แต่ตัวนี้ก็ ผมว่าโอเคแหละนะยังค่อนข้าง confirm ว่า ใครที่หารองเท้าใหม่ที่ใส่ได้นานๆ
อืม ครับ
ทน ผมไม่พูดถึงไปลุยปูนหยาบนะ
อืม
performance ดีๆอะไรเงี้ย
ครับ
LeBron 20 เป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์มากๆนะครับและแน่นอนว่ามันจะติด
ครับผม
top 2022
อืม
แต่ว่าปีนี้อาจจะไม่ใช่ top 5 แล้วอาจจะเป็น top แบบ top มหาศาลเลยเพราะปีนี้รองเท้ามันดีจริง
รองเท้าดีๆเยอะมาก
ๆ
ซึ่งตัดไม่ลงว่ะ
ใช่
ตัดไม่ลงจริงว่าจะเอาตัวไหนออกอะไรเงี้ย
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นเทปเหมือนว่า ให้ เรียกว่าอะไรดี ให้ เป็น best แต่ละ category แล้วกัน
อืมอืม
ประมาณนั้น
ครับ
ครับก็เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ใหม่ในเทปหน้าอาจจะเป็นตัวนี้ JR ฝากหยิบให้หน่อย ไม่รู้ว่าแต่ละคนคือผมมาติดค้างเทปจาก หลายๆตัวมาก
อ่า ตัวนี้
แต่ว่า
ใหม่ล่าสัตว์เลย
อาจจะเป็นตัวนี้ นะครับก็ มันยังไม่เปิดตัวในไทยเนาะวันที่เราถ่าย
ใช่แต่ว่าวันที่เทปใช่
แต่วันที่เทปลงก็น่าจะมีแล้ว
น่าจะมีข่าวแล้วแล้วก็สบายใจได้
สบายใจได้
ไม่โดน <laughs> ไม่โดนแบน
<laughs> ไม่รู้ว่าอยากดูตัวนี้หรือว่าอยากดู
ครับ
8082 นะครับหรือว่าอยากดู Don Issue
อืม
4 หรือ Melo
โอ้เยอะจัง
02 ก็ คอมเมนต์มาแล้วกัน
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำให้
<laughs> โอเค
เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ